ครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะครับ น้ำปลาร้าลงไปก่อน ครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้เมนูพิเศษนะครับก็มาสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ได้เมนูพิเศษนะครับ วันนี้ก็ รอชมนะครับว่าผมจะพาเพื่อนๆทำเมนูอะไรนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องปรุงเครื่องแกงกันก่อนนะครับ เครื่องแกงก็จะมีพริกนะครับหอมแดงนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา อันนี้มีแถม หน่อขาอ่อน นิดนึงนะครับไปดูนะครับเมนูอร่อยๆแซ่บๆวันนี้นะครับจะเป็นเมนูอะไรนะครับ เพื่อไม่กันเสียเวลาไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้ เมนูพิเศษนะครับมา เฮ็ดสู่เพื่อนๆอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆนะครับ ทำ อ่อมพวงไข่ไก่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่อมหอมๆแซ่บๆนะครับ มื้อนี้ก็ได้พวงไข่มาเนาะ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาชมนะครับผักกันเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ผักก็จะมี มะเขือนะครับมะเขือเปราะนะครับ บวบงูนะครับบวบงูเงี้ยวนะครับหั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดจองนะครับผักกาดจอง นี่ครับ ผักกาดจองครับ แล้วก็จะเป็นใบชะพูนะครับ ผักกุนเลือดนะครับบ้านเฮาครับ ครับ เด็ดมาสดๆเลยนะครับเพื่อนโอเค นี่เป็น ในส่วนของผักครับ อันนี้เป็น พริกแกงนะครับทั่วไปนะครับ ที่ใส่แกงใส่ออมนะครับก็มีพริกนะครับ หอมแดงนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับแล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับตอนตำนะครับเพื่อนๆอ่ะบ่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆไปเฮ็ดออมน้ำกันกันเลยนะครับเพื่อนๆ ข้างหม้อนะครับเพื่อนๆ ข้างหม้อไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเอามาใส่ เครื่องแกงนะครับ น้ำเริ่มเดือดก็ เอาพริก แกงนะครับที่เราโขลกไว้นะครับ มาใส่ลงไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆพริกที่เราโขลกไว้นะครับ ไป บางครั้งนะครับผมก็จะชอบทำแบบคั่วนะครับแต่ว่าบางครั้งก็จะทำแบบ แบบ ใส่พริกแกงไปต้มให้เดือดเลยนะครับ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ วัตถุดิบแล้วแต่ความสะดวกนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะเห็นว่าเครื่องแกงเราเดือดดีแล้วนะครับเพื่อนๆเครื่องแกงที่เราตำเนาะ ครับ เดี๋ยว เอาไปใส่ นี่ครับ เอาไปใส่พวงไข่กันเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย พวงไข่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เลยครับ รอให้เดือดครับอันนี้ผมจะไม่คนนะครับเพื่อน ปล่อยให้ไก่เขาสุกไปก่อนนะครับ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ผักที่สุกยากลงไปนะครับนั่นก็คือมะเขือนะครับเพื่อนๆ กับบวบงูนะครับ นี่นะครับมะเขือกับบวบงูนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปเลย ส่วน ผัก กันจองนะครับเดี๋ยว เอาไว้ทีหลัง ครับ เพราะว่า สองชนิดนี้สุกยากนิดหน่อย ใส่ไปก่อนเพื่อนครับ ใส่แล้วค่อย ตามด้วยเพื่อนๆเขา ครับ เหลือเฉพาะผัก กันจองกับ ผักอีเลือดนะครับเดี๋ยวค่อยใส่ตามทีหลังครับ ใส่แล้วก็คนนิดนึงครับ โอเคแล้วก็ปิดฝารอครับ ครับเมื่อผักเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงรสแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ เราปรุงรสแบบ นัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปก่อนนะครับ ปลาร้าลงไป ใส่ไป ผมใส่สองครั้งแต่ว่าใส่ไม่เต็มทัพพีนะครับใส่ประมาณหนึ่งทัพพีเต็มๆครับ ปลาร้า เจ้าเดิมนะครับ คนนิดหน่อย หอมขึ้นมาแล้ว แต่ก็จะเป็นน้ำปลานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ พอได้ รสนัว หอมๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับ ใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับเพื่อนๆนิดหน่อยครับ ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ครับ ใส่เพื่อความกลมกล่อมนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นผงปรุงรสนะครับ ไปครับ ตอนนี้ นัวแล้ว นัวแน่นอนครับ แต่สังเกตว่าผักเริ่มสุกครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มเติมได้นะครับ ตามรสชาติที่เพื่อนๆต้องการนะครับ โอ้ น่าทานนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับแกงอ่อมของเราก็ได้สุกแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ใบชะพลูใบ คุณเลิศนะครับ แล้วก็ ผักกาดจองนะครับใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ท้ายนะครับ ครับ ก็ คนสักหน่อยครับ ผักสุดท้ายเพื่อนนี่จะสุกเร็วมากครับ แป๊บเดียวครับ นี่ครับก็ถือว่าเป็น อันสุกเลยนะครับเดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆน่าทานนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ เมนูอาหารนะครับ แกงอ่อมนะครับพวงไข่นะครับ ใส่ผักรวมนะครับเพื่อนๆน่าทานไหมครับ ท่านใดหิวก็มาทานด้วยกันนะครับนี่ครับพวงไข่ครับล้วนๆนะครับ ผัก ล้นๆเลยนะครับ ทานกับข้าวนะครับ ร้อนๆนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับมองมุมใหม่กับPrasert Th ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และกดกระดิ่งให้กำลังใจ พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ น่าทานมากครับเพื่อนๆ น่ากินมาก